อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เสริมทัพรายที่หก แปแชร์ ดึงแชร์เอนดูเสริมทัพฟรี แปแชร์เสริมทัพต่อเนื่อง ล่าสุดได้ตัวแชร์แอนดรูเข้ามาเป็นแข้งใหม่รายที่หกในซัมเมอร์นี้ มิดฟิลด์วัยสิบแปด ปี เป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังหมดสัญญากับเบนฟิก้า ทำให้แปรสามารถดึงมาเสริมทัพได้ฟรี โดยเซ็นสัญญา ห้า ปีหรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด จะได้ใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เอนดูซึ่งติดทีมชาติอิตาลีชุดเล็ก รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ ปี เปิดเผยหลังเปิดตัวกับทีมเมืองหลวงแดนน้ำหอมว่า ผมประทับใจอย่างยิ่ง มันเป็นอารมณ์ที่ผสมผสานกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความสุข เนื่องจากแปแชร์เป็นหนึ่งในสโมสรดีที่สุดในโลกที่มีผู้ชนะมากมาย สำหรับผมแล้วรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหม่นี้ เอนดูเป็นนักเตะรายที่หกที่แปแชร์ดึงมาเสริมทัพ ต่อจากมิลานซิคริเนีย ปะกหลังทีมชาติสโลวาเกีย มาโกเซเซโอปีกทีมชาติสเปน มาเนลอูกาเต้มิดฟิลด์อุรุกวัย อีคังอินกองกลางทีมชาติเกาหลีใต้ และลูคัสเอนองเดสแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศส เจฟเฟนตูราม กองกลางดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศส น่าจะได้ค้าแข่งกับนีสในลีกเอิงต่อไป แม้มีข่าวเกี่ยวโยงกับลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิก ลูกชายแท้ๆของเลลียงตูราม ตำนานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสตกเป็นข่าวย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ โดยมีลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นตามให้ความสนใจ อย่างไรก็ตามเลกิปสื่อดังฝรั่งเศสรายงานว่า แข้งวัย ยี่สิบสอง มีโอกาสอยู่กับนีสต่อไปในฤดูกาลหน้า เพราะนีสต้องการรั้งตัวเอาไว้อีกหนึ่งปี ขณะที่สัญญานักเตะจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า ขณะเดียวกันตูรามก็จะไม่เคลื่อนไหวหรือพยายามย้ายทีม เพราะโอเคกับสถานการณ์ตัวเองที่ได้ลงเล่นสม่ำเสมอกับนีสและมีโอกาสติดทีมชาติฝรั่งเศสลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เกฟเฟนตูรามเป็นตัวหลักของนีสมาตลอด สี่ ฤดูกาลหลังสุด ลงเล่นไป หนึ่งร้อยสามสิบแปด นัด เพิ่งได้โอกาสประเดิมทัพตราไก่ชุดใหญ่เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา เลอปาริเซียงออกมาเปิดเผย ดูซานวลาโฮวิชกองหน้ายูเวนตุส เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของปารีสแซงต์แชร์แมงหากเอ็มบัปเป้ย้ายออกไป มันไม่ได้เป็นความลับกับการที่พลพรรคเบียงโคเนลี่ต้องการแยกทางกับวลาโฮวิชด้วยราคาที่เหมาะสม ซึ่งเชื่อว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรบวกโบนัส เนื่องจากเขาดูจะไม่ได้เข้ากับแท็กติกของแม็กซ์ อัลเลกรี อีกประเด็นสำคัญของยูเว่คือไม่ได้ผ่านไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกและมีแนวโน้มว่าจะถูกตัดออกจากการแข่งขันคอนเฟอเรนซ์ลีกจากยูฟ่า ทั้งหมดนี้เกิดจากความไม่ปกติทางการเงิน ที่ทำให้พวกเขาถูกหัก สิบ แต้มในเซเรียอา ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ถูกซื้อมาจากฟิออเรนติน่าในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว แปดสิบเอ็ดจุดหก ล้านยูโร บวกโบนัสต่างๆที่มากถึง สิบ ล้านยูโร ในเวลานั้นวลาโฮวิชยังถูกกว่าครึ่งหนึ่งของราคาที่นาโปลีตั้งค่าหัววิกเตอร์โอซิเมนไว้เกือบ สองร้อย ล้านยูโร สโมสรอื่นที่สนใจในตัววลาโฮวิชได้แก่ เชลซี บาเยิร์น และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาร์ค อังเดร เทอร์สเตเกนเตรียมพูดคุยเรื่องการทำข้อตกลงใหม่กับบาร์เซโลนาหลังสัญญาปัจจุบันเหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น บาร์เซโลนาเตรียมเปิดการเจรจากับมาร์ค อังเดร เทอร์สเตเกนเกี่ยวกับข้อตกลงใหม่ที่ทีมอซูกราน่าต้องการขยายสัญญาของนายด่านชาวเยอรมันไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ตามการรายงานจากมาก้าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แทร์สเตเกนย้ายจากมึนเช่นกลัดบักมาค้าแข้งให้กับบาร์เซโลนาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ เขาทำผลงานดีที่สุดในอาชีพเมื่อซีซั่นที่แล้ว หลังเสียเพียง สิบเอ็ด ประตูจากการเฝ้าเสา สามสิบสาม เกมแรกบนเวทีลาลิก้า ซึ่งเป็นปัจจัยชี้ขาดที่ทำให้ทัพอซูกราน่าคว้าแชมป์ลีกเมืองกระทิงครั้งแรกในรอบ สี่ ปี ปัจจุบันแทร์สเตเกนอยู่ภายใต้สัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่บาร์เซโลนาเตรียมเจรจากับแทร์สเตเกนเพื่อขยายสัญญากับนายด่านชาวเยอรมันไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งจะทำให้เขาอยู่กับสโมสรไปจนกระทั่งอายุถึง สามสิบหก ปี การเจรจาเพื่อขยายสัญญากับอังเดร เทอร์สเตเกนนอกจากจะเป็นการตอบแทนผลงานที่ยอดเยี่ยมของนายด่านชาวเยอรมันรายนี้แล้ว มันก็ยังเป็นโอกาสดีที่ทีมอซูกราน่าอาจพยายามปรับโครงสร้างเงินเดือนใหม่ของเขา หรืออาจลดค่าจ้างลงในทันที เนื่องจากผู้รักษาประตูวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีรายได้สูงสุดของสโมสร